เฮ้ย นี่ได้ปลาหมอด้วยดูสิโอ้โหอย่างหมานเลยอะโอ้โห
<laughs> ตัวโอ้โหดูทุกคน <laughs> ได้เฉย <laughs> อันนี้นะแต่งตัวมาแบบอะไรไม่ได้ตั้งใจตกเลยไหม
ใช่สุดยอดเลยวันนี้
<laughs> นี่อุ้ยอุ้ยดูไข่ด้วยทุกคน
โอ้โห มันไข่ด้วยอะ
โอ้ยเอามือบังนี่เอามือบังนี่
อืม
โอ้โหนี่ทุกคนปลาหมอในร่องสวนใช่ไหม
แจ๋วปะล่ะโอ้โห
แต่ตัวนี้ไข่ว่ะพี่ซีมิน
เราต้องปล่อย
เดี๋ยวปล่อยใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราปล่อย
โอเคนะตัวนี้ปล่อยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
นี่ก็คือมือหมานมือหมาน
สุดยอดสุดยอด
ดูดิ
เจ๋งปะล่ะเนี่ย
แต่งชุดมาดูทุกคน
สุดยอด
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจตกนะ
อืม
ไอ้วันตั้งใจตกไปไงไม่ค่อยได้
นี่ ไม่ได้อืม
<laughs> เดี๋ยวปลดเบ็ดแล้วเดี๋ยวปล่อย
ปล่อยใช่
โอเค นี่เป็นไงเดี๋ยวเราก็จะปล่อยนะตัวนี้มันไข่แล้วดูดิไข่ดูทุกคนโอ้โหไข่ปังเลยเนี่ยดูดิโอ้ยไข่แน่นตุ๊บเลยเราปล่อยดีกว่าเนาะตัวนี้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ยึดติดว่าเราจะต้องได้ปลากลับไปกินแต่เราตกเชิงอนุรักษ์ใช่ป่ะยิ่งอยู่ในสวนเรานะปล่อยให้ไปแพร่พันธุ์นะเราจะได้มีคลิปใช่ป่ะมีคลิปในการตกต่อนะปล่อยดีกว่าพี่เซมิน
นี่ ใช่ ใช่เดี๋ยวเรา ใช่ ใช่ถูกแล้ว ปล่อยนะไปแล้ว
ปล่อยดีกว่าครับ
ไป
เรียบร้อยไปแล้ว นะเดี๋ยวมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวนะในบ่อพี่เซนเอกพี่เซนมิ้นเนี่ยเดี๋ยวฝนตกนะก็เติมน้ำลงมานะครับเพราะฝนยังไม่หมดหรอกเห็นไหมก็มีขึ้นเห็นปะ เดี๋ยวเราเอาไว้ตก เอาไว้เรียกว่าไงตกแล้วกินรุ่นถัดๆไปเนาะ
ให้มันแพร่พันธุ์ให้มันมีได้เยอะๆเยอะๆเยอะๆตกจะได้สนุกเลยค่ะดิ
ใช่เพราะ ใช่เราจะได้มีคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูกันบ่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้ยึดติดว่าต้องได้ปลาไปกินมาตกทุกครั้งต้องได้ปลากลับบ้านทุกครั้งไม่ใช่เราตกเพราะว่าคือเราตกเชิงอนุรักษ์ถ้าได้ปลาไซส์ไหนที่กินได้เราเอากลับไปกินแต่ถ้าไซส์ไหนเล็กไปหรือปลาไข่เราปล่อย
เราก็ปล่อย
เพื่อให้เขาแพร่พันธุ์ก็อยู่ในนี้แหละอยู่ในร่องสวนไม่ไปไหนนะถ้าน้ำล้นก็ลงคลองบ้างแบ่งเนาะให้คนอื่นได้ตกได้หากินบ้างหาอยู่หากินไปตามวิถีชนบทเนาะ
ใช่
เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบาย